จารึกดวงชะตาชีวิตของท่านไว้ในแผ่นมงคลชะตาชีวิต เสริมดวงชะตาชีวิตเรื่องงานเงินความรัก สนใจเพียงแผ่นละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งผ่าน ไลน์ แอส ไอ horomaster
สวัสดีครับ คนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะครับ ประจำช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ คนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภครับ ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะฮะ ในหลักโหราศาสตร์ครับ ดาวประจำตัวของคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะ โคจรอยู่ในภพลาภะครับ ลาภะแปลว่าลาภผลประโยชน์ครับ ลาภะแปลว่าโชคลาภครับ ดาวประจำตัวมีตำแหน่งเป็นมหาอุดครับ อุดว่าสูงสุดหรือดีสุดครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าพื้นฐานดวงในขณะนี้นะ ดวงดีแล้วนะฮะหมั่นทำบุญนะฮะเกื้อกูลนะจะมีเทวดานั้นคุ้มครองดวงชะตาชีวิตของคุณนั้นอย่างแน่นอนครับผมในช่วงปัจจุบันนี้นะครับในภาพรวมของดวงชะตาชีวิตนะฮะถ้าเราโฟกัสครับไปในเรื่องเกี่ยวข้องกับความมั่นคงนะถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานอาจจะมีอุปสรรคไปบ้างครับดาวการงานนั้นณขณะนี้โคจรเจอเจอในเรื่องเกี่ยวกับดาวคู่ศัตรูบ้างนะฮะสิ่งที่วางแผนไว้นะฮะเรื่องเกี่ยวข้องกับงบประมาณนะครับบางอย่างปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีงบประมาณเกินเลยหรืองบประมาณที่อยู่ดีก็โผล่เข้ามานะทำให้เรื่องเกี่ยวข้องกับบัญชีของคนนั้นมีความยุ่งเหยิงได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะฮะแต่ว่าด้วยเหตุที่ดาวประจำตัวของคุณนั้นอยู่ในภพลาภะนะมีตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับหลักโหราศาสตร์บอกว่าคุณก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นให้ผ่านพ้นไปเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับเพราะฉะนั้นขอให้สบายใจได้นะฮะอีกประการสำคัญครับถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวกับนะการเงินการทองดีหรือไม่ในภาพรวมฮะดาวการเงินเป็นวินาศนะฮะก็ช่วงนี้เนี่ย เอาเงินไปแก้ไขปัญหานะหรืออีกมุมนึงอาจจะแปลว่าเก็บเงินได้นะเป็นกอบเป็นกำนะฮะไม่ค่อยได้ใช้จ่ายอะไรสักเท่าไหร่แต่บางคนนั้นนะฮะอาจจะเอาเก็บเงินไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยอาจจะมีคนมาวุ่นวายในเรื่องเกี่ยวกับการเงินแต่สมมุติว่าถ้าคุณนั้นกล้าที่จะปฏิเสธในเรื่องเกี่ยวกับการให้ยืมนะการให้เซ็นค้ำประกันอะไรแบบนี้ปัญหาในภายภาคหน้าก็จะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นนะครับผมตามนี้นะเรื่องของชีวิตส่วนตัวล่ะเป็นอย่างไรบ้างในภาพรวมของดวงนี้นะฮะดาวคู่ครองเนี่ยอยู่ในภพการงานนะก็แปลว่าถ้าใครมีแฟนนะก็มีแฟนค่อนข้างที่จะเกื้อกูลเรื่องของไอเดียความคิดนะเกื้อกูลในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานใครทำงานร่วมกันแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับใครที่เป็นโสดอยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะเจอเจอคู่ครองนะฮะคนรักจากเรื่องเกี่ยวกับการงานนะฮะเข้ามาได้ในช่วงปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าภาพรวมของดวงของคุณณขณะนี้ถือว่าดีประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับขอให้สบายใจได้นะฮะเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะครับใครที่อยากที่จะนัดหมายดูดวงกับอาจารย์มากกว่านี้เป็นการส่วนตัวนะครับก็นัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ